ต้องนั่งแบบนี้ ต้องยืนแบบนี้ มือต้องเก็บแบบนี้ พ่อแม่ไม่สั่งสอน เป็นคำด่าที่แรงมากนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ ทำไมผู้หญิงไทยถึงดูเป็นผู้หญิงผู้หญิง ในข้อนี้เรียมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เรียมก็เลยเข้าไปในห้องสมุด แล้วก็ไปหาความรู้มา แต่ว่าเมื่อก่อนเรียมก็เคยเจอหนังสือนะคะ ในอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งที่เรียมเคยเข้าไปดู มันเป็นหนังสือที่เขียนข้อกำหนดไว้เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ว่าผู้หญิงต้องทำอะไรบ้าง มีหลายข้อมากๆ จนมันสามารถเป็นหนังสือได้ 1 เล่ม ไม่ได้มีแค่เล่มเดียวนะคะ มีหลายเล่มมากๆเลย เราคิดดูสิคะว่าหนังสือ1เล่มที่ความหนาประมาณนี้ พูดถึงว่าผู้หญิงต้องมีนิสัยยังไง ต้องทำอะไรบ้าง มันจะมีข้อกำหนดเยอะขนาดไหน แต่ว่าเรียมจะสามารถตอบได้หมดไหมนะคะ เรียมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเรียมคงตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะว่าทำไม แต่ว่าเรียมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ผู้หญิงไทย
ต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ
มันอาจจะทำให้เราเป็นแบบนี้ก็ได้ อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ เรียมเข้าไปในห้องสมุดมา แล้วเรียมก็ไปเจอหนังสือ ที่มันชื่อว่าหนังสือผู้หญิงไทยในอดีตนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการสอนมารยาทสิ่งที่ผู้หญิงควรทำอยู่ในหนังสืออยู่นะคะ ก็ยังมีอยู่ในหนังสือเรียน เวลาเข้าไปเรียนในโรงเรียน ก็ยังมีสอนกันอยู่นะคะ ว่าผู้หญิงต้องกินข้าวยังไง หัวเราะต้องเอามือปิดปาก แล้วก็ห้ามหัวเราะเสียงดัง ต้องเดินยังไง ต้องนั่งยังไง หลายอย่างมาก ต้องดูแลผมยังไง ทุกอย่างค่ะ คือถึงขนาดปัจจุบันนี้ก็ยังมีสอนอยู่ในหนังสืออยู่นะคะ แต่เป็นที่สังเกตกันว่าทำไมมีข้อกำหนด มีการเขียนสุภาษิต สุภาษิตก็คือการเขียนคำสอน แล้วก็ทำมาเป็นแบบเนื้อหาที่แบบ คล้องจองกันนะคะ เหมือนเราเขียนเพลง แล้วมันดูแบบมีทำนองประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าสุภาษิตเนี่ยจะใช้ในการสอนคนนะคะ ก็จะมีสุภาษิตสอนหญิง แต่เป็นที่สังเกตกันว่า มีเฉพาะสุภาษิตสอนหญิง แต่ไม่มีสุภาษิตสอนชาย หรือว่าสอนผู้ชายนะคะ เรียมก็เลยคิดว่าในสมัยก่อน คนที่ได้รับการศึกษาในประเทศไทยนะคะ คนที่ได้รับการศึกษาส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ที่เขาเข้าไปเรียนในวัด เมื่อก่อนวัดมีบทบาทมาก คือพระจะเป็นคนสอนการอ่านการเขียน ให้กับ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็จะเข้าไปเรียนกับพระในวัด เมื่อก่อนก็ไม่มีโรงเรียนนะคะ ก็จะเรียนในวัดกัน แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกกีดกันไม่ให้ได้รับการศึกษานะคะ ก็จะอยู่ที่บ้าน แล้วผู้ใหญ่นะคะ พ่อแม่ก็จะสอนงานบ้านต่างๆให้ สอนวิธีการทำกับข้าว ซักผ้า ต้องทำงานบ้านทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีโอกาส ได้เจอผู้ชายน้อยมากๆนะคะ ในสมัยก่อนหน้านี้ก็คือถ้าเกิดจะเจอกับผู้ชายได้เนี่ย ก็คือผู้หญิงต้องเข้าไปทำบุญที่วัดนะคะ ถึงจะมีโอกาสเจอกันได้ นอกนั้นก็จะใช้เวลาอยู่ที่บ้าน หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นพ่อแม่เป็นชาวนา ชาวสวนทำสวน ก็แค่ทำนาทำสวนอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไปวัดแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้มีโอกาสได้เจอผู้คนมากมายนัก ถ้าเกิดจะ เลือกคู่ครองนะคะ หรือว่าแต่งงานกับใคร ก็มีการจะเจอผู้ชายได้ก็ต้องไปวัดค่ะ หรือไม่เช่นนั้นก็ พ่อแม่ ก็รู้สึกว่าพ่อแม่ของผู้ชายกับพ่อแม่ของผู้หญิง ตกลงกันว่าจะให้ผู้ชายกับผู้หญิงมาแต่งงานกัน โดยที่ อาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วทางพ่อแม่ของผู้ชายเขาก็จะเลือก ดูจากผู้หญิง ที่พ่อแม่เขาสอนมาดีเชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็อยู่ในข้อกำหนด อยู่ในกรอบนะคะ ที่สังคมคิดว่าผู้หญิงต้องทำอย่างเข้มงวดนะคะ เขาถึงจะเลือกไปแต่งงาน แต่ว่า เรียมคิดว่ามันมีอิทธิพล ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันก็มีการสอนสิ่งเหล่านี้อยู่ในหนังสือเรียนอยู่ เรียมคิดว่าหลายๆคนแหละที่เข้าไปในโรงเรียนจะถูกสอนเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับมารยาทว่าต้องทำยังไงบ้าง ส่วนมากผู้หญิงค่ะจะถูกสอนเยอะมากๆ ถ้าเกิดสอนตามหลักศาสนามันก็ใช้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แต่ว่าอันนี้มันมีเพิ่มมาของผู้หญิงอีกต่างหากนะคะ เพิ่มมาสำหรับผู้หญิงอีกว่าผู้หญิงต้องทำแบบนี้นะ ต้องเดินแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเรียบร้อย เป็นผู้หญิงที่ดี ต้องนั่งแบบนี้นะ ถึงจะเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ดี ต้องพูดแบบนี้ คือมันถูกสอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ ถ้าเกิดสังเกตเด็กไทย เด็กไทยสมัยนี้ก็ยังถูกสอนต่อกันมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะว่า เมื่อเขาแบบเข้าใจในสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดแล้วในระดับหนึ่งนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเริ่มสอนว่าหนูเป็นผู้หญิงหนูอย่านั่งแบบนี้นะ หนูเป็นผู้หญิงไม่เอาไม่ตะโกนไม่เสียงดัง หนูต้องเดินแบบนี้นะ อย่าเดินแบบนั้น คือจะมีการสอนอยู่ตลอดนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีการสอนแบบที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังสอนกันอยู่ ไม่รู้ตัวว่ากำลังตีกรอบให้ลูกของแต่ละคนอยู่นะคะ แต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย คำพูดที่สอนมาทั้งหมดเนี่ย เรียมเชื่อว่ามันผ่านหูคนไทยมาทุกคน ทุกคนเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำตาม มันก็เลยมีความแตกต่างกันไป โดยเฉพาะในสมัยนี้นะคะ ที่ผู้หญิงสามารถทำงานแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้ มันต่างกันกับสมัยก่อน ที่ผู้หญิงไม่ได้รับการศึกษา ไม่ได้ถูกสนับสนุนให้เข้าโรงเรียนไปเรียน แล้วก็ต้องทำงานบ้านทุกอย่าง ดูแลทุกอย่าง มีอิทธิพล มีผลกระทบ มีความต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้ ที่เล่านี้ก็คือสิ่งที่ผู้หญิงไทยต้องเจอนะคะ ตั้งแต่เด็กเลยก็คือ ฟังรู้เรื่องปุ๊บ ผู้ใหญ่ก็จะบอกเลยว่า ต้องนั่งแบบนี้ ต้องยืนแบบนี้ มือต้องเก็บแบบนี้ ต้องเดินแบบไหน ต้องพูดแบบไหน ส่งเสียงดังไม่ได้นะ มารยาทไม่ดี สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ถูกสอนมาตลอดนะคะ จนถึงปัจจุบัน ก็ยังมีสอนอยู่ในหนังสือในโรงเรียน แล้วก็ยังมีสอนอยู่ทั่วๆไปในชีวิตนะคะ ประจำวันพ่อแม่ของแต่ละคนก็จะสอนอยู่ตลอด แล้วก็ในสังคมไทยเนี่ยจะค่อนข้างจะกีดกันผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ไม่ให้มาเจอกันมากนัก เพราะฉะนั้นเรียมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงนะคะ อยู่กับผู้หญิงเยอะๆ แล้วมันก็จะมีความแบบเป็นกลุ่มเป็นผู้หญิงไปเยอะมากๆ เพราะเราไม่ค่อยรู้นะคะว่าผู้ชายเขาทำอะไรกัน จริงนะ เพราะว่าช่วงตอนเรียมเด็กๆ ก็คือจำได้ว่าก็เล่นกับกลุ่มผู้หญิงนะคะ ก็มีแค่เล่นขายของ ก็เด็ดใบไม้มา แล้วก็ขายของต่างๆ แต่ว่าจะมีเล่นกับผู้ชายบ้างที่โรงเรียน แต่ว่าก็น้อยมากๆนะคะ แล้วการที่มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมาบ้านเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะคะ สำหรับสังคมไทย พ่อแม่ก็จะถามว่าเขาเป็นใคร คือมันค่อนข้างจะไม่ค่อยให้ผู้หญิงกับผู้ชายมาเจอกัน เราก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องกันและกันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าความเป็นผู้หญิงมันก็จะเข้มข้นมากกว่า เพราะว่ามันไม่มีอีกคนหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราก็มาคิดว่า อ๋อ เขาทำแบบนี้ได้ เราก็อาจจะทำได้ มันก็เลยไม่รู้สึกว่าเป็นแบบนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะผู้ใหญ่ที่สอนมาด้วยงานบางอย่างแบบเนี้ย ผู้ใหญ่ก็จะสอนว่า โอ๊ย ไม่ต้องทำ เดี๋ยวให้ผู้ชายมาทำ แบบนี้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาสอนให้ผู้หญิงทำอะไรไม่ได้นะคะ ความจริงน่ะ สอนให้ผู้หญิงทำได้ แต่ว่ามันเป็นการสอนเกี่ยวกับการให้เกียรติคนอื่น แล้วก็การเรียมคิดว่ามันเป็นการรักษา balance ด้วยมั้ง ว่าถ้าเกิดผู้ชายทำสิ่งนี้แล้วมันดีก็ให้เขาทำดีกว่า ผู้หญิงทำสิ่งนี้แล้วมันดีก็ให้ผู้หญิงทำดีกว่า แล้วเวลามาอยู่ด้วยกัน มาเจอกันจริงๆ เรียมคิดว่ามันก็เลยกลายเป็นว่าช่วยเหลือกัน มากกว่าที่จะมาแข่งกันว่าเธอทำอันนี้ได้ฉันก็จะต้องทำได้เธอทำอันนี้ได้ฉันก็จะต้องทำได้ความจริงอ่ะ มันก็ทำได้ทั้งหมดทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่า เรียมคิดว่ามันเป็นการสอนให้เกิดการยอมรับ แล้วก็ให้เกียรติกัน ตรงนั้นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ด้วยกันแล้วมัน ลงตัวพอดี เรียมก็ไปอ่านมาในหนังสือนะคะผู้หญิงไทยในอดีต ก็คือจะถูกอบรมสั่งสอนมาเข้มงวดกว่าปัจจุบันนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรียมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นคนเขียนหนังสือมาอีกเล่มหนึ่งที่บอกว่าลักษณะผู้หญิงที่ดี เขียนมาหมดทุกอย่าง แบบ เขียนมาหมดทุกอย่างแล้วก็ทุกส่วนของร่างกายด้วยนะคะว่าผมต้องเป็นยังไง ใบหูต้องเป็นยังไง คิ้วต้องเป็นยังไงปากผิว ขาทุกอย่าง ทุกส่วนของร่างกาย อันนี้เอาไปคิดเอาเองนะแต่เรียมบอกเลยว่าทุกส่วนของร่างกาย แล้วในช่วงที่ผู้หญิงไทยนะคะโตขึ้นมา ตอนที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าความสวยคืออะไร ผู้ใหญ่จะเป็นคนดูแลให้หมดนะคะ พ่อแม่จะเป็นคนดูแลให้หมดทั้งเรื่องผิว เรื่องขาบางคนนะคะผู้ใหญ่บางคนก็ ดัดขาให้เด็กดัดขาก็คือทำให้ขา ได้รูปแบบที่เขาต้องการตั้งแต่เด็กยังตัวเล็กๆอยู่นะคะแล้วเขามีวิธีทำให้ขาสวยทำให้แขนสวยนะคะคนไทยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวสวย ก็จะดูแลลูกของตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วเวลาลูกสาวโตขึ้นมาก็จะต้องมีวิธีสอนว่าอ๋อต้องทำยังไงต้องขัดผิวไหม ผม ต้องดูแลผมยังไง นี่คือสิ่งที่สอนกันมาเรื่อยๆนะคะถ้าจะให้เรียมเล่าถึงว่าผู้หญิงกับผู้ชายถูกกีดกันกันมากขนาดไหน โห ล่าสุดที่มีข่าวมานะคะก็คือคนที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเนี่ยแหละในประเทศไทยเขาก็เลี้ยงลูกนะคะลูกสาวจนแบบ โตขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีการลงคลิปลงวิดีโอใน IG หรือลงในโซเชียลธรรมดาเนี่ยนะคะแล้วคนไทยก็มี แบบการพูดการวิพากษ์วิจารณ์ การแบบตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ก็คือแบบพูดเหมือนตัดสินเขาว่าทำถูกผิด อะไรแบบนี้นะคะก็คือไปวิพากษ์วิจารณ์เขาว่า ลูกสาวโตแล้ว ไม่ควรทำแบบนี้กับลูกสาว อันนั้นคือวิธีการคิดของคนไทยนะคะ ขนาดเป็นพ่อกับลูกกัน เมื่อถึงเวลาที่ลูกสาว โตในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ที่เข้าอนุบาลแล้ว อย่างมากสุดนะคะ ที่พ่อสามารถแสดงออกกับลูกสาวก็คือน่าจะเป็นกอด หอมแก้ม หรือว่าถ้าเกิดเป็นวัฒนธรรม เป็นครอบครัวที่เอาวัฒนธรรมต่างชาติมาเยอะๆ ก็อาจจะยังจูบ ได้อยู่ แต่ว่าคนไทยแบบไทยแท้ๆเลยนะคะ จะ เมื่อลูกสาวโตขึ้น พ่อจะไม่ค่อยแตะ ตัวลูกสาวนะคะ จะแบบสัมผัสตัวลูกสาวน้อยลง แล้วก็ พ่อจะไม่อาบน้ำให้ลูกสาวนะคะ จะเป็นหน้าที่ของแม่ หรือว่าให้ลูกสาวดูแลตัวเอง เพราะว่ามันเป็นการสอนลูกสาวว่า อย่าให้ผู้ชายมาทำแบบนี้ กับหนูกับผู้หญิงนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิด เพราะว่าคนไทยเชื่อว่า ทำแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ไม่ให้พ่อกับลูกแบบสัมผัสกันมากเกินไป เรียมพูดว่ามากเกินไปนะคะ แล้วลูกสาวก็อาจจะชินว่า อ๋อ ผู้ชายทำแบบนี้กับผู้หญิงได้ คนไทยก็พยายามสอนให้ผู้หญิงชินนะคะว่าผู้ชายจะมาทำแบบนี้กับผู้หญิง ง่ายๆไม่ได้นะคะ แม้แต่เป็นพ่อของตัวเอง ลูกสาวโตขึ้นก็ต้องฝึกให้ชินเหมือนกันนะคะว่าผู้ชายจะมาแตะตัวผู้หญิงมากๆไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ คนไทยถูกสอนมานะคะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งเข้าไปอยู่ในกลุ่มของผู้หญิงมากขึ้นนะคะ มันก็จะมีเรื่อง ที่แบบ เป็นเฉพาะของผู้หญิง ผู้หญิงก็จะอยู่กับสังคมที่แบบ อ๋อ ทำผมนะ ซื้ออะไรเหรอ เสื้อผ้าเหรอ แบบนี้เหรอ อ๋อ ล้างหน้าต้องเอาอะไรล้างหน้า ลิปสติกต้องสีอะไร เวลาอยู่ในกลุ่มผู้หญิงด้วยกัน คือความเป็นผู้หญิงมันยิ่งเข้มข้นมากขึ้น แล้วถ้าเกิดผู้ชายที่มาสนิท แล้วก็มาอยู่ในกลุ่มกับผู้หญิงเนี่ย ก็จะได้ ความเป็นผู้หญิงนั้นไปด้วยนะคะ ทำให้ ผู้ชายหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ย ก็จะออกดูแบบมีความเป็นผู้หญิงไปด้วย ก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่า กระเทย แต่ไม่ควรพูดกระเทยนะคะ อาจจะเรียกสาวประเภท2 หรือว่าเรียกสั้นๆว่าสาวสอง ในอีกแบบหนึ่งก็คือแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่ว่าแบบมีจิตใจเป็นผู้หญิง หรือว่า เป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ก็จะเรียกว่าเกย์ นั่นแหละค่ะ อยู่กับผู้หญิงเยอะๆก็จะได้ความเป็นผู้หญิงไปเยอะมากๆ เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยค่อนข้างจะกีดกัน ผู้ชายกับผู้หญิงไม่ให้มาเจอกัน ให้อยู่ในโลกของผู้หญิงอีกโลกหนึ่ง โลกผู้ชายก็อีกโลกหนึ่ง ถ้าเกิดผู้หญิงได้เข้าไปอยู่ในโลกของผู้ชายเยอะๆ ก็จะกลายเป็นเหมือน ก็จะมีนิสัยคล้ายๆผู้ชายไปเลย แต่ถ้าเกิดผู้ชายได้เข้ามาอยู่ในโลกของแบบผู้หญิงเยอะๆนะคะ ก็จะมี ความเป็นผู้หญิงมาก นี่แหละค่ะคือความจริงของสังคมไทย ถึงตอนนี้ก็น่าจะนึกออกแล้วนะคะว่าทำไมผู้หญิงไทยถึงเป็นผู้หญิง ผู้หญิง หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะรู้เรื่องของคนไทย เข้าใจคนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กันไป นะคะ แล้วเจอกับเรียมได้ใหม่ในช่อง Riam Thai นะคะ ตั้งกล้องใหม่ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าเล่ายังไม่หมดนะคะ อีกนิดนึงนะคะ จากที่บอกมาว่า ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยจะมีการ โดยเฉพาะผู้หญิงจะมีคำสั่งสอน บอกว่าต้องทำยังไง ทำยังไงบ้าง เยอะมากๆนะคะ สำหรับสังคมไทย ถ้าเกิดมีคนพูดว่า พ่อแม่ไม่สั่งสอน เป็นคำด่าที่แรงมากนะคะ แรงมากๆ เหมือนว่า มารยาทไม่ดี ไม่ทำตามที่สังคมต้องการ เป็นคนที่ นั่นแหละ ไม่ทำตามที่สังคมต้องการ ไม่เป็นอย่างที่คนไทยอยากให้เป็น แล้วก็จะถูกด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน โห ไม่ใช่ด่าแค่ตัวเรานะคะ ด่าไปถึงพ่อไปถึงแม่ แล้วเวลาเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนั้นดี ผู้หญิงคนนั้นไม่ดี ผู้ชายคนนั้นดีหรือไม่ดีนะคะ เขาก็จะนึกถึงไปถึงคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ได้นึกแค่ว่าตัวคนคนเดียวที่ไม่ดีนะคะ นึกถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่ว่า อ้าว พ่อแม่ไม่ได้สั่งสอนลูกเหรอ ไม่ได้บอกลูกเหรอว่า ต้องทำยังไง อยู่กับคนอื่นต้องทำตัวยังไง ต้องพูดยังไง ต้องเคารพคนอื่นยังไง นั่นแหละค่ะ การด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน โห เจ็บปวดมากๆสำหรับคนไทยนะคะ พอละ ไปจริงๆแล้วค่ะ <laughs> บ๊ายบาย